วันนี้ นะครับก็เป็น ฤกษ์งามยามดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสเดินทางมาพบกับทุกท่าน หลังจากที่ทางคณะกรรมการชสท.นะได้ว่างเว้น จากการฝึกอบรมไปหลายเดือนนะครับ ตั้งแต่ เดือนกุมภาพันธ์นะครับปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็เป็นเดือนที่เราได้เดินทางไปฝึกอบรม ที่จังหวัดอุดรธานี นะฮะก่อนหน้านั้นเราก็ไปที่อยุธยาแล้วก็เชียงรายแล้วก็นครราชสีมา นะครับก็เป็น4เขตที่ได้ดำเนินการไปแล้ว นะฮะ ก็ยังค้างอยู่อีก5เขตนะครับซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่าปัญหาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยทำให้พวกเรา มีความเปลี่ยนแปลงนะครับจำเป็นจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่อง นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่หรือว่าในเรื่องของการประกอบกิจการต่างๆนะโดยเฉพาะสหกรณ์ภาคการเกษตรนี่จะมีผลกระทบในเรื่องของ รายได้ของสมาชิก นะฮะ ซึ่งก็ย่อมจะกระทบต่อผลการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรอย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ย ในช่วงแรกที่เรามีการ จัด อบรมไป4รุ่นเนี่ยนะครับ ซึ่งเราก็มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเหมือนกันโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชินปรีหาจินดาเนี่ย นะเราก็ได้นำข้อสรุปต่างๆนะก็ประเมินออกมาเป็น5ข้อด้วยกันนะครับก็ขอนำเรียนสั้นๆว่าเรื่องแรกก็คือเรื่องขององค์ความรู้ นะคือทั้ง4รุ่นเนี่ยจะมีเหมือนกันอยู่5ข้อเรื่องขององค์ความรู้นะฮะทางสหกรณ์หรือว่าองค์ความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการแล้วก็ในเรื่องของการประกอบอาชีพของสมาชิกนะครับเรื่องที่2ก็คือในเรื่องของความร่วมมือ นะปัญหาในเรื่องของความร่วมมือระหว่างสมาชิกกับสหกรณ์หรือว่าสหกรณ์ด้วยกันหรือว่าสหกรณ์กับหน่วยราชการหรือว่าองค์กรอื่นๆในภาคเอกชนนะครับเรื่องที่3ก็คือในเรื่องของแหล่งเงินทุน นะซึ่งสหกรณ์เนี่ย มีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะฮะการกู้เงินจากสถาบันการเงินต่างๆก็ดี นะจากสหกรณ์ด้วยกันเองก็ดีเนี่ยก็ยังมีต้นทุนที่สูงอยู่อันนี้เป็นปัญหาข้อที่3นะครับข้อที่4ก็คือในเรื่องการสนับสนุนจากภาครัฐ นะครับนี้ก็จะพบปัญหาอยู่ ในแต่ละปีเหมือนกันในเรื่องของการช่วยเหลือในมาตรการต่างๆของภาครัฐซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับสมาชิกสหกรณ์แล้วก็สหกรณ์ด้วยนะครับว่าก็ยังมีปัญหาในเรื่องของบางครั้งออกมาในช่วงที่เกิดมาไม่ทันการนะครับการสนับสนุนไม่ทันการต่อสถานการณ์ ในความเปลี่ยนแปลงนะเพราะทุกวันนี้มีในเรื่องของดินฟ้าอากาศนี่ก็เปลี่ยนแปลงกัน อยู่ตลอดเวลานะครับบางแห่งก็ ทั้งแล้งทั้งน้ำท่วมเนี่ยอยู่เกิดขึ้นในจังหวัดเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับเรื่องที่5ก็คือในเรื่องของกฎหมายนะเราก็เป็นที่ยอมรับว่าในช่วงหลังนี้เรามีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกฎหมาย ค่อนข้างจะเป็นช่วงที่หรือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับในวันนี้ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมีการบรรยายเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้อีก5รุ่นที่เหลือเนี่ยแล้วก็ระหว่างที่มีการพักการอบรมไปเนี่ย นะเราก็มีการปรับปรุงหลักสูตรกันไปบางส่วนนะครับก็จะเห็นว่าเราใช้หลักสูตรเกษตรยุคใหม่คิดแล้วทำอย่างไรให้ยั่งยืนนี้ก็ตามเนื้อหาที่ได้มอบให้ทุกท่านแล้วนะครับเราก็จะมีการบรรยายในเรื่องสถานการณ์ยุคปัจจุบันและก็ทิศทางในอนาคตของภาคเกษตรนะฮะแล้วก็ในเรื่องของนวัตกรรมยุคใหม่กับการพัฒนาสหกรณ์ นะครับเรื่องของพระราชบัญญัติสหกรณ์ที่ปรับปรุงใหม่กับสิ่งที่สหกรณ์ต้องทราบและเรื่องการทำเวิร์กช็อปในพรุ่งนี้เนี่ยในวันพรุ่งนี้เราก็จะ ปรับหัวข้อเป็นหัวข้อที่กล่าวถึงแนวคิดเชิงพัฒนาเพื่อนำสหกรณ์สู่ความสำเร็จ นะซึ่งในพรุ่งนี้เนี่ยในวันพรุ่งนี้เราจะมีการกำหนดประเด็นให้แต่ละกลุ่มเลย นะครับเพื่อให้ประหยัดเวลาแล้วก็ให้ได้รับทราบปัญหาและความต้องการตลอดจนแนวคิดที่จะนำไปสู่อนาคตของพวกเราเนี่ยให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณคณะวิทยากรทุกท่านที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วม มาให้ความรู้พวกเราด้วยครับโดยเฉพาะ ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับก็ได้ ให้ความกรุณานะครับส่งคุณตาปี วัชรางกูลนะครับมาเป็นวิทยากรให้พวกเรา แล้วก็ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เองก็ได้มอบหมายให้ท่านผอ.ฉัตรชัยนะ เป็นผู้ที่มาบรรยายให้พวกเรานะครับผอ.ฉัตรชัยศิริรัตน์นะครับซึ่งท่านก็ มาแทนผอ.คัมภีร์ที่พวกเรารู้จักกันนะครับท่านผอ.ฉัตรชัยศิริรัตน์นี่ก็ชื่อตำแหน่งจริงๆท่านก็เป็นทางการก็เรียกว่านิติกรชำนาญการพิเศษกลุ่มกฎหมาย สำนักนายทะเบียนและกฎหมายกรมส่งเสริมสหกรณ์ ครับหรือเรียกสั้นๆว่าผอ.กลุ่มกฎหมายก็ได้ นะซึ่งก็มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงนะฮะซึ่งสักครู่หนึ่งท่านก็จะมาให้ความรู้กับพวกเรานะครับก็ต้องขอถือโอกาสนี้ขอบคุณไว้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ผมก็จะใช้เวลาสั้นๆนะครับนำเสนอข้อมูลเล็กๆน้อยๆเพื่อประกอบการพิจารณา เพราะว่าวิธีการอบรมในรุ่นของปีนี้เนี่ยเราใช้วิธีให้ความรู้ก่อนในแต่ละเรื่องพอวันที่2พรุ่งนี้เนี่ยเรามีการประชุมในเชิงปฏิบัติการเราก็จะนำข้อมูลและความรู้ต่างๆในวันแรกเนี่ยเข้าไปใช้ในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็จะได้หาข้อ สรุปร่วมกัน แล้วก็แนวคิดร่วมกันนะครับเพื่อสร้างการมีส่วนร่วม ของผู้นำสหกรณ์ให้เกิดขึ้นเพราะในแต่ละภาคหรือแต่ละเขตเนี่ยปัญหาความต้องการเนี่ยอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปได้บ้างนะครับ อันนี้ก็ให้ดูรูปนะครับเราจะมี ทางนี้ทางชสท.เราเนี่ย โครงการใหม่นะครับเราก็เปิดเขาเรียกว่าศูนย์รับส่งสินค้าเครือข่ายสหกรณ์นี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองนะเพิ่งจะเปิดเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ เพิ่งจะเปิดไปเมื่อวันที่ 28 กันยายน คือเดือนที่แล้วนี่เอง 28 กันยายน 2563 นะครับ นี้เราก็ มีหลักทางคณะกรรมการเนี่ยได้ทำโครงการนี้ขึ้นนะครับโดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือ1ในเรื่องของการลดต้นทุน นะค่าขนส่งให้กับสหกรณ์ตลอดจนสมาชิกสหกรณ์แล้วก็ผู้บริโภคนะครับ ซึ่งก็เป็นทั้งสมาชิกของเราและก็บุคคลทั่วไป นะครับเรื่องที่2ก็คือเป็นการต่อยอดโครงการศูนย์กระจายสินค้านะฮะซึ่งปัจจุบันนี้ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้สนับสนุนให้สหกรณ์การเกษตรเนี่ยตั้งศูนย์กระจายสินค้ามาทั้งหมด120แห่งทั่วประเทศเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็จะไปต่อยอดโครงการศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์นะครับเรื่องที่3ก็คือโครงการนี้เราทำเป็นต้นแบบนะเป็นต้นแบบก็คือว่า ภายใน6เดือนเนี่ยจะมีการประเมินผลนะฮะถ้าหากว่าเราประสบความสำเร็จ ได้ตามเป้าหมายเนี่ย เราก็จะ เผยแพร่นะโครงการนี้ไปยังสหกรณ์การเกษตร ที่มีความพร้อม นะครับแล้วก็มีความสมัครใจที่จะเข้าร่วมในโครงการนะครับเพราะโครงการนี้เราทำโดยที่ให้สหกรณ์เนี่ย ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุดนะครับแล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสหกรณ์แล้วก็สมาชิกสหกรณ์ นะแล้วมีความยั่งยืนในระยะยาวนะครับเพราะว่าค่าขนส่งนั้นประการแรกคือต้องถูกลง นะฮะก็ประโยชน์เกิดทันทีนะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของ คุณภาพในการดำเนินกิจการต่างๆเนี่ยเรายังยึดในวิธีการสหกรณ์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็ขอให้ท่านติดตามโครงการต่อไปก็เท่าที่ดูก็ทางท่านดร.ประภาสนามสงวนเนี่ย ซึ่งท่านเป็นประธานชุมนุมแล้วก็เป็นประธานของสหกรณ์ประธานชุมนุมของพิษณุโลกแล้วก็ประธานสหกรณ์วัดจันทร์ นะก็มีความสนใจในเรื่องนี้อยู่นะครับวันเปิดงานท่านก็ไปร่วมงานกับพวกเราด้วยซึ่งในวันนั้นก็ได้รับเกียรติจากท่าน พิเชษฐ์วิริยะพาหะนะครับ ในวันนั้นท่านยังเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์อยู่ตอนนี้ท่านได้รับแต่งตั้งไปดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมวิชาการเกษตรแล้ว นะท่านก็บอกว่า วันแรก งานแรกที่ท่านมารับตำแหน่งอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยท่านก็มาที่ชสท.แล้วมาเปิดโครงการข้าวแกงสหกรณ์นะ แล้วก็งานสุดท้ายในตำแหน่งอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ของท่านก็มาเปิดงานที่ศูนย์รับส่งสินค้าเครือข่ายสหกรณ์ที่ชสท.เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะสำหรับคณะกรรมการตลอดจนเครือข่ายสหกรณ์เกษตรทั่วประเทศนะครับ อันนี้ในศูนย์เราก็จะมีกิจกรรมที่ให้บริการต่างๆเนี่ยครบวงจรเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขนส่ง รับส่งสินค้า นะต่างๆนะเพราะว่าสหกรณ์เกษตรทุกวันนี้ เราผลิตแล้วก็มีการจำหน่ายนะโดยระบบออนไลน์มากขึ้น นะครับสหกรณ์เกษตรหลายแห่งได้ดำเนินการในเรื่องการตลาดออนไลน์ นะครับซึ่งก็เป็นที่ยอมรับว่าในอนาคตเนี่ย การซื้อขายเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในระบบออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นสหกรณ์ต้องมีการเตรียมความพร้อมมีการปรับตัว นะครับแล้วถ้าหากว่าเราทำดำเนินการในระบบออนไลน์จริงเนี่ยเราจะต้องมีระบบการขนส่งสินค้าของเราเอง นะเพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ให้เกิดความยั่งยืนแล้วก็เกิดความเชื่อมั่น สำหรับผู้ผลิตที่เป็นสมาชิกของเราแล้วก็เกิดความเชื่อมั่นสำหรับผู้บริโภคนะซึ่งเป็นสมาชิกและก็บุคคลทั่วไปเพราะว่าการค้าขายปัจจุบันนี้ในระบบออนไลน์เนี่ยเราใช้วิธีการจองล่วงหน้า นะซึ่งเราดำเนินการอยู่แล้วก็มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับนี่การขยายตัวแบบก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นสหกรณ์การเกษตรต่อไปในอนาคตเราต้อง ใช้รูปแบบนะการค้าขายในรูปแบบของการสั่งจองล่วงหน้าทั้งหมด นะสินค้าเรานั้นจะต้องใช้ระบบการตลาดนำการผลิต นั่นก็คือมีการ pre-order เขาเรียกว่าสั่งจองล่วงหน้านะครับอย่างสั่ง ผลไม้ ต่างๆเนี่ยตามฤดูกาลเนี่ยก็ต้องสั่งจองล่วงหน้า1 เดือน แล้วก็กำหนดระยะเวลาส่งที่มีความชัดเจนนะครับแล้วสหกรณ์ก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของควบคุมในเรื่องคุณภาพสินค้าตั้งแต่การผลิตทั้งหมดเลยในระบบการผลิตจะต้องมีความปลอดภัยต้องมี GAP หรือจะมีการตรวจสอบย้อนกลับมี QR code ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เราทำได้หมดแล้วนะครับก็มีการสนับสนุนจากภาครัฐมา ในทุกๆเรื่องเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรากำหนด ผู้ซื้อไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการยกระดับราคาสินค้า นะครับที่ผ่านมาเนี่ยหลายจังหวัดเนี่ยทำแล้วได้ผลมาก ทำให้ราคาสินค้าราคาผลผลิตนั้นยกระดับให้เกิดประโยชน์กับผู้ผลิต แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยผู้บริโภค ได้รับการคุ้มครองนะฮะก็คือ ส่งสินค้าตรงเวลาแล้วได้ในราคาที่เหมาะสม และจุดเด่นอีกประการหนึ่งก็คือมีในเรื่องของการประกันราคา นะฮะถ้าหากว่าวันรับจองเนี่ย เรารับจองอย่างทุเรียนเรารับจองราคา130 บาทต่อกิโลกรัม ถ้าในช่วงที่ส่งสินค้าไปถ้าหากทุเรียนราคาลง เราก็ลงราคาให้ตามท้องตลาดนะครับแต่ถ้าหากว่าทุเรียนราคาปรับสูงขึ้น ทางโครงการของเรานั้นก็จะคิดราคาจองนะฮะก็คือไม่มีการปรับเพิ่มจากผู้สั่งจอง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็ทำให้ราคาผลผลิต ที่ไปถึงเกษตรกรผู้ผลิตเนี่ย มันยกระดับราคาสูงขึ้นจริงนะผมคิดว่าวิธีการนี้ ควรจะต้องให้การสนับสนุนต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นสโลแกนของเราซื้อปุ๊บส่งปั๊บเลย เพราะเรามีศูนย์กระจายสินค้าพอซื้อเสร็จก็ส่งได้เลยนะครับนี่ก็ส่งได้รวดเร็วแล้วก็ราคาประหยัดและถูกกว่า ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำเรียนให้ทราบนะครับก็คือในเรื่อง การ เรื่อง ระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์นะครับ ระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์ว่าด้วยการบัญชี และ ว่าด้วยการบัญชีของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรพ.ศ. 2563 นะครับนี้ใหม่ล่าสุดเพิ่งจะออกมา วันนี้เราได้พิมพ์แจกให้ทุกท่านแล้วนะครับอันนี้ก็จะควบคู่กับประกาศนายทะเบียนประกาศกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ นะประกาศกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ เรื่องการประมาณการค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญพ.ศ. 2563 นะครับ ระเบียบนายทะเบียนนี้ประกาศเมื่อวันที่ 9 ตุลาประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับก็ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง ส่วนประกาศ ของนายทะเบียนของประกาศของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยประกาศหลังจากนั้นอีก 3 วันก็คือ 12 ตุลาคม เพราะฉะนั้น2ฉบับนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่ง อย่างมากหรือมากที่สุดก็ได้กับสหกรณ์การเกษตรทั่วประเทศ เพราะว่ามันเป็นตัวที่กำหนดการทำงานของพวกเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นความเป็นมาของเรื่องนี้หลายท่านก็คงจะพอทราบดีนะครับว่า แต่เดิมทีเนี่ย เราก็มีประกาศในเรามีระเบียบนายทะเบียนฉบับปี 2560 ใช้อยู่ แล้วก็หลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมีอีกหลายฉบับทีเดียวนะครับแต่ในระเบียบฉบับนี้เนี่ยเขายกเลิกของเก่าทั้งหมดเลยซึ่งสักครู่หนึ่งท่านผอ.ชัยคงจะมาอธิบายรายละเอียดนะครับแต่ว่าผมเล่าให้ฟังเพียงย่อๆนะครับว่า หลังจากมีการร่างระเบียบใหม่เนี่ย สหกรณ์ทั่วประเทศนี้ก็ไปศึกษาดูแล้วก็พบว่ามีปัญหาที่จะต้องกระทบรุนแรง นะครับก็มีการนำเสนอปัญหาต่างๆไปให้กับทางกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ซึ่งทั้งสองกรมนี้ท่านก็เปิดรับฟังความคิดเห็นทั่วประเทศ นะครับทางเว็บไซต์ด้วยแล้วก็ทางการจัดประชุมต่างๆด้วย นะทั่วประเทศก็มีการรับฟังความคิดเห็นไปนะครับขณะเดียวกันเนี่ยทางชสท.เราเนี่ยก็มีการจัดประชุม เพื่อระดมความคิดในเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2563 นะครับหลังจาก ได้มีการประชุมกันแล้วที่สำนักงานชสท.แล้วนะครับ เราก็ได้ไปยื่นข้อสรุป ต่างๆเนี่ยให้กับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นั่นก็คือท่านพิเชษฐ์วิริยะพาหะนะครับ แล้วก็ท่านอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ก็คือท่านโอภาสนะครับ แล้วก็ทั้ง อีกจุดหนึ่งที่เราไปยื่นก็คือทางคณะกรรมการพัฒนาการสหกรณ์แห่งชาติหรือที่เรียกชื่อย่อว่าคปช.ซึ่งผมก็เป็นกรรมการอยู่ในนั้นด้วยนะฮะหลังจากวันนั้นแล้ว 17 ตุลาคมยื่น พอเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็มีการนำเรื่องนี้เข้าประชุมในคณะกรรมการคปช.นะครับ ซึ่งท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเป็นประธาน แล้วก็มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมาพิจารณาศึกษาเรื่องนี้เพื่อจะมีการทบทวนร่างประกาศที่กำหนดไว้เดิมนะครับ ในอนุกรรมการนั้น ทางผมเองก็เป็นผู้เสนอให้ท่านอธิบดีพิเชษฐ์เนี่ยเป็นประธาน นะแล้วก็มีตัวแทนของหน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นะครับแล้วก็มีประธานชุมนุมสหกรณ์ระดับประเทศเนี่ยเป็นกรรมการเป็นอนุกรรมการร่วมด้วยนะครับ ทั้งหมด 8 ประเด็นที่เราไปยื่นกัน นะครับใน 8 ประเด็นที่ยื่นกันเนี่ย ก็มีการประชุมไป 3 ครั้งก็คือ 11 มีนาคม 17 แล้วก็ 17 มีนาคมแล้วก็ 20 มีนาคมนะครับ เพราะฉะนั้นณวันนี้ ทั้ง2ฉบับนี้ได้ประกาศใช้แล้ว นะครับ ซึ่ง ในเนื้อหาต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะมีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะมากนะครับแต่ผมก็ขอกล่าวโดยสรุปก็แล้วกันว่า เป็นเรื่องที่เกิดประโยชน์นะสำหรับการปฏิบัติงานของสหกรณ์เกษตรนะมากขึ้นกว่าเดิมนะมีการกำหนดเรื่องราวต่างๆไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อลดการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นในระยะยาวนะครับแล้วก็เป็นการ ป้องกันนะและปกป้องระบบสหกรณ์ด้วย นะครับ ก็มีเนื้อหาหลายเรื่องนะครับที่อยากจะให้ดูไว้นิดหน่อยก็คือในเรื่อง ข้อ 2 อย่างข้อ 2 นี้ที่ผมไฮไลท์สีไว้เนี่ยมีในเรื่องลูกหนี้ปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะ ตัวนี้สำคัญนะครับ ถ้าท่านดูในเอกสารนี่ก็มันก็จะมีอยู่ในประกาศนะครับ ในประกาศของเราเนี่ยในข้อ 2 มีพูดถึงเรื่องการ ลูกหนี้ปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับซึ่งหลายแห่งอาจจะไม่มีหรืออาจจะมีแล้ว นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยสหกรณ์สามารถที่จะออกระเบียบของสหกรณ์ เพื่อมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ของสมาชิกได้ ถ้าหากว่า เรามีการออกระเบียบอย่างถูกต้องแล้ว นะสมาชิกมีปัญหาในเรื่องการชำระหนี้ เราก็นำเข้าสู่กระบวนการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ถ้าหากว่าเราปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้ว นะครับเราก็จะได้รับสิทธิ์ บางประการ จากประกาศกรมตรวจบัญชีฉบับนี้นะครับก็คือว่ามีการขยายระยะเวลาชำระหนี้หรือมีการพักชำระหนี้ หรือมีการ ให้ชำระหนี้บางส่วนนะฮะเป็นระยะเวลากี่ปี อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วหนี้ในส่วนนี้ ก็จะ ได้รับสิทธิ์ในการที่ไม่ต้องไปตั้งสำรองค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ นะครับยกเว้นว่าถ้าลูกหนี้ไม่สามารถปฏิบัติตาม สัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้ก็อาจจะกลับมาคิดแบบเดิมนะครับนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้ว ก็จะมีประเด็นในเรื่องของ ลูกหนี้ เงินกู้เนี่ย นะฮะของเดิมเนี่ยก็เวลามีปัญหาการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยก็อาจจะถูกตั้งสำรองจากยอดเต็ม นะซึ่งอยู่ในดุลพินิจ ของผู้สอบบัญชีนะครับตรงนี้ก็เป็นปัญหาเยอะเพราะฉะนั้น ในประกาศฉบับนี้เนี่ย เราก็จะมีเขียนไว้ชัดเจนนะครับ ว่า ในข้อ 4เนี่ยว่า ประมาณในเรื่องของงวดที่ผิดชำระหนี้เนี่ย ประมาณการเนี่ยจากจำนวนเงินที่ผิดชำระหนี้ นะครับอันนี้ก็คือผิดชำระหนี้งวดไหนก็เอางวดนั้นมาคิดนะฮะแล้วก็จะดูว่าถ้า1 ถึง 2 ปีก็สำรอง10%มันจะมีขั้นตอนมันอยู่2 ถึง 3 ปีสำรอง25% 3 ถึง 4 ปี50% 4 ถึง 5 ปี75% ถ้า5 ปีขึ้นไปก็ 100% ไอ้พวกนี้มันเกี่ยวกับอายุความด้วยแต่แรกเราจะขอมากกว่านี้ แต่ว่าที่ประชุมก็ได้หยิบยกเรื่องของอายุความขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่สูงสุดได้เท่านี้นะครับแต่มีความยืดหยุ่นสูงเพราะว่าสำรองโดยคิดจากจำนวนเงินที่ผิดชำระหนี้เท่านั้นนะครับนี่ประเด็นสำคัญนะครับ อีกข้อหนึ่งในเรื่องลูกหนี้ถึงแก่ความตายหรือว่าศาลมีคำสั่งให้เป็นคนสาบสูญหรือไม่มีทรัพย์สินใดๆนะครับอันนี้ก็ให้ ประมาณค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญเนี่ยเต็มจำนวน แล้วข้อ6นะครับเรื่องลูกหนี้ปรับปรุงโครงสร้างหนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบ นะครับ ก็ใช้อัตราเดียวกันในข้อ4เมื่อกี้นี้ถ้าหากว่าลูกหนี้ปรับปรุงโครงสร้างนี้แล้วเกิดปัญหาขึ้นนะครับ ข้อ7นี่จะพูดถึงเรื่องของลูกหนี้การค้า นะลูกหนี้การค้าเนี่ยท่านดูบรรทัดที่2เนี่ย เขาใช้คำว่าโดยประมาณจากยอดที่ค้างชำระอันนี้ประเด็นที่สำคัญนะข้อนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถูกตั้ง 100% เลยนะครับแต่ต่อไปเนี่ยเราจะได้รับการพิจารณาประมาณจากยอดที่ค้างชำระเท่านั้น นี่ในกรณีลูกหนี้การค้านะแล้วก็มีเป็นสี่ขั้นบันไดอ่ะ10% 20% 50% 100% นะครับจะเห็นว่าข้อ4เนี่ยเขียนว่า100%เนี่ยชำระเกินค้างชำระเกิน2ปีเพราะอะไรเพราะมันขาดอายุความ ถ้าหนี้การค้ามันเกิน2ปีมันฟ้องไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องฟ้องก่อนภายในระยะเวลาที่ยังไม่ขาดอายุความนะอันนี้มันต้องเทียบเคียงกับเรื่องกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ในข้อ8นะครับก็คือหนี้อื่นๆนะฮะ นี่ก็คือถ้าหากว่า ค้างชำระเนี่ยต้องประมาณการ100% เลยหนี้อื่นๆนะครับ ข้อ9ดอกเบี้ยนะนี่ดอกเบี้ยค้างรับ ถ้า1-5 ปีก็ ให้ตั้ง50%ถ้าเกิน5ปีก็ตั้ง 100% ดอกเบี้ยค้างรับนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าปรับค้างรับก็เช่นเดียวกันนะครับเกิน2ปีก็50%เกิน2ไม่เกิน2ปี50%เกิน2ปีก็100%นะครับ ข้อสุดท้ายข้อ11อันนี้ก็มีความสำคัญสูงนะที่พวกเราไปเรียกร้องกันนะครับเพราะในขณะนั้นร่าง ระเบียบตัวนี้ออกมาเนี่ยเขาตกใจกันมากเนื่องจาก สหกรณ์ต่างๆสหกรณ์ทั้งหมดทั้ง7ประเภทก็ได้ นะครับโดยเฉพาะสหกรณ์การเกษตรของเราเนี่ย ถ้าระเบียบออกมาปุ๊บเนี่ยพวกเราจะผิดระเบียบทันทีเลยเพราะว่าดำเนินการไปเกินกว่านั้นอยู่แล้ว ที่ผ่านมาดำเนินการกว่านั้นสหกรณ์พี่ช่วยน้องนะคือสหกรณ์ที่ไปดำเนินการอะไรที่ไม่มีหลักมีเกณฑ์ก็มีหลายเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นพอออกมาปุ๊บเนี่ยเราโดนตั้งสำรองกันทั้งประเทศ ก็จะเกิดปัญหาว่าสหกรณ์จะขาดทุน โดนตั้งสำรองแล้วจะขาดทุนก็ปันผลไม่ได้เฉลี่ยคือไม่ได้สมาชิกก็ขาดความศรัทธาปัญหาต่างๆก็จะตามมาอีกเยอะ นะครับเพราะฉะนั้น การเรียกร้องในข้อนี้ก็คือว่าเปรียบเสมือนมีบทเฉพาะกาลนั่นเองคือถ้าหากว่าระเบียบตัวนี้ประกาศใช้ออกมาในวันใดเนี่ย เรามีระยะเวลาในการดำเนินการให้เข้าตามระเบียบเนี่ย นะมีการตั้งค่าเผื่อเนี่ย ให้เสร็จสิ้น ภายในระยะเวลา5ปีนะข้อ11เนี่ยสำคัญมาก นะครับมีระยะเวลาอยู่5ปี เพราะนั้นท่านทยอยตั้งได้ นะครับในวันประชุมเนี่ยเดิมทีที่ประชุมบางท่านอาจจะเขามีการเสนอว่าพอ5ปีนี้ให้ตั้งปีละ 20% ซึ่งเราก็มีการทักท้วงว่า 20% ก็ตั้งไม่ไหวนะเพราะบางแห่งสหกรณ์เกษตรกำไรน้อย เพราะนั้นก็ จะปันผลไม่ได้เหมือนกันสหกรณ์เกษตรที่กำไรไม่ถึง 100,000 บาทเนี่ยมี996แห่งทั่วประเทศนะครับเพราะนั้นพวกนี้ถ้าหากว่าไปตั้ง สำรองนิดเดียวนี่ขาดทุนทันทีเลยนะครับเพราะนั้นก็เลยเขาก็ยืดหยุ่นให้นะครับอันนี้ก็เป็นถือได้รับฟังปัญหาแล้วท่านก็เข้าใจปัญหานะครับ ก็มีการขยายเวลาให้5ปีโดยตั้งตามกำลังของสหกรณ์แต่ละแห่งเพราะกำไรน้อยตั้งน้อยกำไรมากตั้งมากปีไหนกำไรเยอะก็ตั้งเยอะแต่ท่านยังนำเงินเนี่ยไปจัดสรรกำไรสุทธิได้ ยังไปปันผลเฉลี่ยคืนได้ นะครับแต่อย่างไรก็ตามในระยะเวลา5ปีต้องตั้งให้ครบ เพราะว่ามันเกี่ยวกับอายุความเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านต้องมีการเตรียมการ5ปีต้องวางแผน ทางการเงินให้ดี นะแล้วก็เพื่อไม่ให้มีการกระทบต่อการดำเนินกิจการของสหกรณ์อันนี้หลักย่อๆคือตรงนี้ก็ถือโอกาสนี้นำเรียนทุกท่านได้ทราบแล้วก็ต้องถือโอกาสขอบคุณ ทางท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์แล้วก็อธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ด้วย ที่ได้ให้ความกรุณานะฟังความคิดเห็นของท่านโดยตรงด้วยแล้วก็รับฟังสิ่งที่นำไปยื่นแล้วก็ทางคปช.ได้ให้ความเห็นชอบในผลการประชุมของเราไปทั้งหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปก็คงจะมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน แล้วก็ผมได้ปรึกษาท่านผอ.ฉัตรชัยเมื่อสักครู่นี้ท่านบอกว่าสำนักงานสหกรณ์จังหวัดทุกแห่งณวันนี้ มีนิติกร ประจำอยู่ครบถ้วนแล้วทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้แต่งตั้งมาบรรจุเป็นนิติกรประจำสำนักงานสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นท่านมีข้อสงสัยขัดข้องประการใด ท่านสามารถไปสอบถามโดยตรงได้เลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของพรบสหกรณ์ ฉบับที่3ที่ปรับปรุงใหม่นี้ด้วยสิ่งใดที่ไม่แน่ใจต้องถามก่อนเพราะกฎหมายสหกรณ์อย่างที่เรียนให้ทราบทุกครั้งว่าเป็นกฎหมายประเภทมหาชนนะก็คือว่า ถ้ากฎหมายไม่ได้อนุญาตไว้เนี่ยห้ามทำ นะครับอันนี้หลักง่ายๆคือถ้าสิ่งที่ไม่อนุญาตไว้เนี่ยท่านอย่าทำนะครับแต่ถ้าสงสัยต้องไปถามก่อนไม่ทำแล้วถามทีหลังอย่างนี้ก็อาจจะเกิดปัญหากับตัวท่านได้โดยเฉพาะในเรื่องของบทกำหนดโทษต่างๆเนี่ยพรบฉบับนี้เพิ่มขึ้นเยอะนะครับมีจำคุกไม่เกิน1 ปีเนี่ยอยู่หลายมาตราทีเดียวนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านใช้ความระมัดระวังในการทำงานด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเปรียบเทียบของแต่ละปีก็ท่านให้ดูนิดหน่อยไม่มีอะไรนะครับเพื่อประหยัดเวลา ก็จะสรุปได้ว่าสหกรณ์การเกษตรณวันนี้ ธุรกิจสินเชื่อเนี่ย นะครับธุรกิจสินเชื่อ ของเรานะครับในปี63เนี่ย ลดลง 1,300 ล้านนะฮะแต่ถ้านับเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ เกือบไม่ถึง 1% เท่านั้นเองครับธุรกิจฝากเงินโทษนะสินเชื่อเพิ่มขึ้น 1,300 ล้าน ฝากเงินลดลง 3,300 ล้านนะ รับฝากเงินจากสมาชิกลดลง 3,000 กว่าล้าน นะครับ แล้วก็ธุรกิจรวบรวมผลผลิตเนี่ยก็ คล้ายๆเดิมนะครับ จัดหาสินค้ามาจำหน่ายลดลง 1,400 ล้าน ครับ ธุรกิจแปรรูปเพิ่มขึ้น 2,600 ล้าน นะฮะ แล้วก็ธุรกิจให้บริการ เพิ่มขึ้น 698 ล้านไอ้พวกนี้ผมว่ามาจากโซลาร์ฟาร์มมากกว่ามันมีสหกรณ์หลายสิบแห่งที่ได้โซลาร์ฟาร์ม นะ เพราะฉะนั้นรวมทั้งสิ้นเนี่ย ผลการประกอบมูลค่าธุรกิจของเราเนี่ย ลดลง 3,200 ล้าน ครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นในระยะนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราได้นำไปดูนะครับว่า จะต้องมีการวางแผนกันอย่างไรนะโดยฉบับในเอกสารฉบับต่อมาก็คือในเรื่องสถานการณ์ต่างๆของสหกรณ์เกษตรเนี่ยหนี้ถึงกำหนดชำระเนี่ยในข้อ1เนี่ย100,000ก็จะเห็นว่า 118,000 ล้านนะ ชำระได้ตามกำหนด 70,000 ล้าน ชำระไม่ได้ตามกำหนด 47,000 กว่าล้านนะนี่ตัวเลขนี้ณวันที่31สิงหาคม 2563 นะครับ ชำระหนี้ไม่ได้ในข้อ3เนี่ย 47,000 ล้านตัวนี้ก็เป็นตัวเลขที่ต้องให้ความสำคัญนะครับ นอกจากนั้นแล้วให้สมาชิกกู้ไป 180,000 กว่าล้าน นะครับ ตั้งค่าเผื่อทั้งหมดเนี่ย ในข้อ4เนี่ย ตั้งค่าเผื่อทั้งหมด 6,900 กว่าล้าน ครับ แล้วก็ลูกหนี้ที่ให้สหกรณ์กู้เนี่ย 1,600 กว่าล้านนะครับตั้งค่าเผื่อ ไปทั้งหมด132ล้านนะครับตัวเลขพวกนี้ ลูกหนี้การค้าลูกหนี้บริการลูกหนี้อื่นลูกหนี้รวม 200,000 กว่าล้าน ขอให้ท่านนำตัวเลขต่างๆเหล่านี้ไปเป็นแนวทางในการวางแผนของสหกรณ์ด้วย เพื่อจะให้มีการปรับปรุงหรือว่าป้องกันหรือพัฒนาให้สหกรณ์มีความเข้มแข็งต่อไปในอนาคตนะครับ ผมเองก็จะใช้เวลาเพียงสั้นๆนะครับเพราะว่า อีกสักครู่หนึ่งทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรมีเนื้อหาต่างๆที่บรรยายทุกท่านได้ทราบ อีกมากนะครับเพราะนั้นก็ถือโอกาสขอบคุณทุกฝ่ายผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมใน พิธีเปิดของเราในวันนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือพี่น้อง ทางผู้นำสหกรณ์ทุกท่านที่เข้าร่วมรับการฝึกอบรมในโครงการของวันนี้นะครับวันนี้เราจะอบรมเนี่ยใช้คนไม่เยอะเหมือนในปีก่อนๆที่ผ่านมาเพราะเราทำการอบรมเชิงปฏิบัติการนะใช้คนน้อยจริงๆกำหนดไว้แค่150ท่านเท่านั้นเองแต่ว่าที่นี่ก็ขอเพิ่มมาก็รวมแล้วก็ประมาณเกือบ200นะครับก็ขอทุกท่านได้รับความรู้และมีความสุขตลอดการฝึกอบรมวันนี้และพรุ่งนี้นะครับ ขอเปิดการฝึกอบรมณบัดนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ